กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุหมู่สุคนนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพังสำราญนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยว น้ำตกตาดโตนนะครับ พักผ่อนครับวันนี้พักผ่อนเที่ยวน้ำตกตาดโตนนะครับ ปลาขาวปลาขาวพี่น้องครับ นี่ปลาขาวว่าโว้บ่ได้เอาหม่องสองเส้นมาใส่วะนี่บ่อยู่แถวนี้ ปลาขาวก็มีครับ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ น้ำก็ใสสะอาดน่าเล่นมากเลยนะครับ คนก็มีอยู่ประปรายนะครับ คนก็ โอ้คืออยู่ มานี่เป็นครั้งที่3ครั้งที่4แล้วนะครับนี่ ครั้งที่4แล้วแต่ไม่เคยได้ทำคลิปสักทีนะครับ ก็จะเป็นพวกบรรดาคนแก่นะครับ นี่คนแก่นั่งเล่นน้ำอยู่ อุ้ยปลาขาวแม่ บอกให้เอาม่องมาน้ำม่องสองเส้นนั่น ปลาขาวเต็มเลย
เออปลาเต็มเลย
ไปเอาม่องมาใส่ บรรยากาศรอบนอกนะครับ ก็มีคนก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะครับ น้ำก็ใสสบายนะครับ น้ำใสเย็นดี คนก็เล่นเยอะ ตรงนู้นก็จะเป็นหน้าผานะครับ แล้วเราจะพาไปชมหน้าผากันนะครับ นี่จะเป็นชั้นบน ก็จะมีข้างบนนู่นอีก ผู้ใดที่มีโอกาสมาชัยภูมินะครับ มาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาเล่น เที่ยวน้ำตกตาดโตนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขามา ตกตาดโตนนะครับโอ้ปลาขาวไหม แน่น้ำกล่องอาจจะบ่เห็นนะ นี่ก็จะเป็นหอคอยครับ หอคอย ก็จะเป็นหอคอยครับ เอ้ย นี่ก็จะเป็นหอคอยครับ หอคอยสูง โอ้ยเป็นตะมวนหลายครับพี่น้อง น้ำตกอย่างแห้งเลยครับ น้ำตกตาดโตนครับพี่น้อง ผู้ใดที่แวะมา ชัยภูมินะครับ ฉันบ่รู้จักทางมานะครับติดต่อผมมาได้เลย น้ำตกตาดโตนนะครับนี่โอ้ผมโพผมไส้ต้นไส้ตัวนี้ นี่ครับ ผมก็จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตกครับ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ หน้าฝนกับ ฝนไม่มากครับจะเป็นน่าจะแล้งเลยครับฝนตกบ้างไม่ตกบ้างน้ำก็ไม่ค่อยมีครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่ครับเป็นเขตห่วงห้ามครับห้ามเข้ามาเพราะว่าเป็นเขตอันตรายนะครับ นี่ครับ เขตอันตรายห้ามเข้าใกล้บริเวณ น้ำตกคือเรามาถ่ายทำครับไม่เป็นไร คือว่าสนอกว่า เราไปดูการเล่นน้ำของ แม่บ้านกันดีกว่านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องพังสำราญด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องพังสำราญนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเที่ยวน้ำตกตาดโตนครับก็เลยถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะครับ นี่ ผู้สาวบ่ค่อยมีนะครับมีแต่ผู้เฒ่า 70% นะครับผู้เฒ่าหลายโพด
อย่าไปทางนี้นั่น เดี๋ยวยังไม่เห็น
โอ้น้ำก็ใสครับน้ำมันตื้นๆนะครับมีหินมีอะไรด้วย
สวัสดีค่ะ เราก็มาเล่นน้ำตกตาดโตนกันนะคะ ตรงนี้มีน้ำตก
ดูกล้องด้วย
ฮะ
ดูกล้องด้วย
ตรงนั้นน้ำตกตาดโตนนะคะ ตรงน้ำตกอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเล่นน้ำได้ นี่นะคะ
อยากกระโดด
มันเล่นได้จริงๆค่ะ
มันเล่นได้จริงๆค่ะ
นี่ไง เห็นไหม
มันเล่นได้จริงๆค่ะมันนะ
จริง
ก็เอาฝากติดตาม
ฝากกดติดตามช่อง
ยืน ยืนพูด ยืนพูดดีๆพูดดีๆไม่ต้องทำมือยืนมองกล้อง
ฝากกดติดตามช่อง อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอช่องพังสำราญนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย